สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่น่านะ 23
23
พฤษภาคม นะครับ วันนี้เราจะกำลังจะไปรับแมว นะฮะ แมวจากไหนนะ พัทยา
จากพัทยา
ตั้งชื่อยังน้องส้มน้องส้ม
อ๋อโชกุน
น้องโชกุนเป็นสก็อตติชโฟลด์ นะฮะ แมวเด็กครับ สั่งออนไลน์ฮะ แล้วเขาก็ ขับส่งมาส่งให้ โอ้โห ก็เสียค่าส่งนิดนึง 500 บาท ตอนนี้เราจะออกไปรับครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็จุดนัดพบก็ แถวนี้เขาเรียกว่าลาน สามเหลี่ยมฮะ ทุ่งนาเชย ข้างสนามบอล เป็นเส้นหลักครับ มาจากเขาระยาตรงมาผ่านศาลากลางจังหวัด chanthaburi แล้วก็โรงพยาบาลพระปกเกล้า มันสะดวกต่อคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มีการเลือกสถานที่นัดพบด้วยนะ เหมือนกับการเจรจาซื้อขาย <laughs> อะไรสักอย่าง แมวผู้มาไกลจากพัทยานะฮะ กำลังจะ ย้ายบ้านมา chanthaburi นะ เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวได้เจอครับ ได้แมวเรียบร้อยแล้วครับ แมวอยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย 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 come on come on man มันยังงวงเงียอยู่ต้องตื่น
ฮัลโหล
เงีย
สวัสดีครับ ผมที่จะชักอะไรนะโชกุนครับ
นอน
อ้วนมากเลยลูก จะออกแล้ว อืม
ใส่ไปเรื่อยเก็บเก็บเก็บติด
โชกุนสวัสดีครับ อืม
กันแดดได้ป่ะแดดส่องตาป่ะ
มันอยู่ในรถทั้งวันแล้วให้มันโดนแดดบ้าง โชกุนเอ๊ะ <laughs> สีเดียวกับชาเย็นเลยนะ ฮัลโหล นอนแล้ว ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย โอ้ยนอน พุงแน่นปักเลยพ่อ
ไม่หรอก
ที่นี่ที่ไหน เมื่อกี้ไม่ใช่ที่นี่สิ
กูอยู่กับหลายคนมากเลยแมวบอกกูงง
สวยนะเนี่ย โอ้โห
ชอบตรงแก้มมันอ่ะแต่ดูแก้มมันจะตุยนะ
ก็แปลว่าไม่ซึมนะแบบนี้
จะกินเปล่าวะ
ไม่เป็นไรหรอก กินเสียไปแล้วไง
เป๊ปซี่เหลือครึ่งขวด ไลน์ถามเขาไว้ว่า กลับถูกนะคะอะไรเงี้ยลองถามว่าไหม
ต้องโชว์ดิไม่มีลาย
อ๋อเหรอ
เจ้าเนาะ
แกล้งถามก็ได้อ๋อขากลับถูกนะคะ กลับถูกไหมคะอะไร มาถึงบ้านใหม่แล้วครับ สำรวจครับสำรวจ ตอนนี้เป็นนักสำรวจ โชกุน พอมีกล้องวิ่งหากล้องนะเนี่ย
ไม่หางสั่นนะ
ชั่วโมงแรกของการมาถึงครับสำรวจอย่างเดียวครับ มันได้กลิ่นอะไรวะพอกินอะไร นะได้กลิ่น <laughs> มันตามมือ ดมไรลูก ไปกินก๋วยเตี๋ยวอะ ดมมือตามเลย ตามหากลิ่นอยู่ นี่ไงอยู่ที่มือนี่ <laughs> ไม่ ดูตรงหางครับหาง อุ้ยทำไมหางตั้งนั่นน่ะ ตรงหนวดตรงแก้มเริ่มมีแววตุยๆดูหางครับหาง ดูขา ไปยับ มาสำรวจเข้าไป